สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ รายการนะครับ Stock Signal นะครับวันนี้ก็มีประเด็นนะที่น่าสนใจนะวันนี้คงจะมาสรุปนะครับประเด็นเรื่อง การประชุมนะครับของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ มีผลอย่างไรนะแล้วผมคิดว่าคงจะต้องมองต่อว่าถ้อยแถลง นะในเรื่องมุมมองครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวภาพดอกเบี้ยนะครับหรือว่า dot plot เนี่ยนะว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นไปจุดเมื่อไหร่นะ แล้วก็ในส่วนตัวความเสถียรภาพในเรื่องตัวระบบสถาบันการเงินนะครับเฟดก็เมื่อคืนก็มีพูดถึงเหมือนกัน นะครับแล้วมัน reaction นะต่อตลาดในช่วงเช้านี้อย่างไรนะครับและก็แน่นอนครับก็ต้องมองไปข้างหน้าด้วยนะว่าภาพตลาดนะครับจะเอายังไงดีนะ วันนี้ก็ถือว่า ส่วนใหญ่นะครับตลาดในภูมิภาคนะครับ ซึ่งตอนช่วงเช้านี้ผมนั่งดูก็คือเปิดลบทั้งเป็นส่วนใหญ่เลยนะก็คือ ลงตามนะครับตลาดในฝั่งอเมริกาที่เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีการปรับตัวลงไปถึงประมาณสักห้าร้อยจุดหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะแต่ว่าช่วงเช้านี้ก็เหมือนจะมีการเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับตลาดของเราวันนี้เปิดมาแล้วเนี่ยติดลบสองจุดเองนะ หนึ่งจุดเจ็ด จุดเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยเออมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมอยู่ดีก็ตลาดตีกลับนะครับเดี๋ยวนี้เราคงจะมาคุยกันนะครับก็คงจะมีภาพในเรื่องของตัวโมเมนตัมของตลาดด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับวันนี้ผมจะมีพูดถึงในส่วนตัวกลุ่มอุตสาหกรรมนะที่วันนี้ขอมาพูดถึงสองกลุ่มนะน่าสนใจนั้นเลยครับ ก็จะเป็น ในส่วนตัวกลุ่มโรงพยาบาลนะครับเรามาดูซิว่า ในปีนี้นะครับมุมมองในเรื่องตัวภาพนะในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับเป็นยังไง ผู้ป่วยชาวต่างชาติอาจจะเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วจะส่งผลต่อกลุ่มโรงพยาบาลอย่างไรนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าครับอ่ะอันนี้ก็มีข่าวล่าสุดนะเรื่องเกี่ยวกับตัวการลดค่า เอฟ ที นะครับอันนี้ก็ลดทุกภาคส่วนเลยเอ๊ะทำไมถึง มีมติในการลดค่า เอฟ ที หรือค่าไฟลงนะครับเอ๊ะมันจะส่งผล ในเชิงลบนะต่อกลุ่มโรงไฟฟ้าหรือเปล่านะครับหรือว่ามีอะไรนะที่เป็น key highlight นะครับเดี๋ยวนี้คงจะมาคุยกันในเรื่องกลุ่มพวก ยู ที ครับแล้วก็ อาจจะมีหุ้นอื่นที่เสริมเพิ่มเติมนะครับถ้ามีเวลาก็ท่านผู้ชมก็สามารถจะนะครับส่งในเรื่องตัว feedback หรือคำถามหรือว่าจะเป็นมุมมองอื่นๆก็สามารถจะ ส่งเข้าไปได้นะครับผ่านทางช่องทางเหมือนเดิมครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่วันนี้คงจะนำมาคุยกับท่านผู้ชมนะครับก็มาก่อนอื่นเลยครับผมขอมานะเรียกว่าคุยช่วงตลาดเปิดแล้วกันนะครับเพราะตลาดตอนนี้ก็เปิดแล้วใช่ไหมครับดัชนีนะเหมือนจะเซ็ตห้าสิบบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตลาดก็จากติดลบเผลอๆจะวันนี้ จะบวกส่วนขึ้นไปด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันครับ ภาพแรกก่อนนะครับก็คือในเรื่องประเด็นเรื่องกับตัวเมื่อคืนนี้นะครับผมคิดว่าก็เป็นไฮไลท์แหละนะครับเอาว่าผมขอมาสรุปสักนิดนึงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเฟดก็คือมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับอ่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า basis point นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับแล้วก็ส่วน key point สำคัญก็คือในเรื่องกับตัวประเด็นเรื่องตัว dot plot ครับก็คือมองว่าในส่วนตัวดอกเบี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นได้อีกไม่เยอะละนะครับก็คิดว่าน่าจะมีการขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งละนะครับดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยถ้าขยับขึ้นมา เมื่อวานนี้เนี่ยขยับขึ้นมา จุดสองห้า เนี่ยดอกเบี้ยของตัวเฟดก็อยู่ที่ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าจะมีการขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นการประชุมเป็นครั้งหน้าหรือเปล่าหรือว่าครั้งถัดไปนู่นเนี่ยนะครับก็อาจจะมีครั้งหนึ่งนะที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะขยับขึ้นไปนะก็คือ peak แหละนะว่าง่ายดอกเบี้ยจะ peak ประมาณสัก ห้าจุดสองห้า นะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์กับตลาดนะครับก็คิดว่าไอ้วงจรนะครับดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นมานะของเฟดนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเริ่มเริ่มชะลอแล้วนะครับเริ่มลดลงแล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามีโอกาสนะที่จะได้เห็นดอกเบี้ยเนี่ยมีทิศทางก็คือคงระดับสูงนะแล้วคงจะไปรอการปรับตัวลงมานะครับว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เฟดคงจะนำมาพิจารณานะครับในการที่จะเป็นการชะลอหรือว่าเป็นการลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าคงต้องใช้เวลาครับอาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังของปีนี้หรือว่าช่วงต้นปีหน้านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวภาพนะ ที่ที่เมื่อคืนนี้เกิดขึ้นนะครับคราวนี้มันมีไฮไลท์อีกบ้างนะที่ที่น่าสนใจนะครับไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องกับตัว จี ดี พี ครับเขาก็มีการประมาณการ จี ดี พี ปีนี้นะครับอาจจะลดลงครับจากเดิมที่มองประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็มีการปรับเป้าลงมานะหรือที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเนี่ยก็มีการปรับเป้า จี ดี พี ลงมาอีกนะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มองว่าอัตราการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเรื่องระบบสถาบันการเงินนะที่ที่มีข่าวตอนนี้นะครับทำให้มีการปรับเป้า จี ดี พี ลงมานะครับคราวนี้สิ่งที่นะครับคิดว่าเป็นไฮไลท์เลยนะมันอยู่ที่บทสัมภาษณ์ถ้อยแถลงของประธานเฟดก็คือบอกว่า ระบบ ระบบการเงินนะครับปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่ยังคงตึงตัวนะครับแล้วเหมือนกับว่าอาจจะมากกว่าที่คาดด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ในส่วนตัวธนาคารพาณิชย์นะครับที่จะมีการปล่อยสินเชื่อนะครับมันคงจะต้องเข้มงวดมากขึ้นนะเพราะว่าการการความเสี่ยงนะครับอันนี้พอมีการ เข้มงวดนะในเรื่องการปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันอาจจะกระทบนะต่อในเรื่องการจ้างงานนะครับ ต่อในเรื่องภาพเศรษฐกิจโดยรวมครับแต่ก็อะไรก็ตามครับอันนี้สิ่งนี้มันทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยนะมันก็น่าจะลดลงนะครับน่าจะลดลงไปด้วยนะครับมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะคือเรื่องเงินเฟ้อนี่แหละครับวันนี้ก็เลยมองว่าในส่วนตัวภาคธนาคารที่อาจจะมีการปล่อยสินเชื่อลดลงเข้มงวดมากขึ้นนะครับก็น่าจะทำให้ตัวมุมมองนะของเรานะที่มองว่าเฮ้ยการประชุมของเฟดเนี่ยครั้งต่อไปนะครับก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับอาจจะนะอาจจะอาจจะอาจจะเห็นการเรียกว่า pause คือการหยุดขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับสมมติขึ้นครั้งนี้นะครับก็คือนี้ขึ้นไปละจุดสองห้าแต่การประชุมครั้งหน้าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับมุมมองทางฝ่ายวิเคราะห์เราเนี่ยเราให้น้ำหนักประมาณมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอาจจะเริ่มหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ เซอร์ไพรส์นะครับไปกับในส่วนตัวตลาดที่ การขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับ อ่ะอันนี้ก็กลับมาครับที่ภาพตลาดนะทำไมตลาดมันถึงมีความผันผวนตลาดพันธบัตรใช่ไหมครับอัตราผลตอบแทนลงราคายิวขึ้นนะตัวราคาทองคำก็เมื่อคืนนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นไปแต่ตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้นะในฝั่งอเมริกาเนี่ยมันมีการปรับลงนะครับก็คิดว่าคงจะมาจากเรื่องกับตัวความเสี่ยงนะของภาพเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะเรื่องกับ message ที่เฟดเมื่อกี้ที่พูดถึงไปนะครับมันก็ทำให้ภาพตลาดมันคงความเรียกว่าความผันผวนนะในฝั่งตัวตลาดหุ้นอเมริกานะครับอันนี้ก็เป็น ในส่วนภาพรวม มาในเรื่องตัวภาพโมเมนตัมบ้านเราละนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะเซ็ตก็ตีกลับขึ้น ผมคิดว่าภาพนะครับยังน่าจะเป็นลักษณะคือเป็นการ recovery ครับ recovery ในรูปแบบที่เป็นลักษณะคือเป็น V shape นะก็คือเป็นการลงลึกนะแล้วก็การดึงกลับขึ้นมาเร็วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องตัวดอกเบี้ยนะประเด็นเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มหรือเทรนด์ อาจจะเริ่มเริ่มหมด cycle ขาขึ้นแล้วนะครับอันนี้ผมคิดว่าตลาดตอนนี้เหมือนมันมันมันมีความชัดเจนแล้วนะครับเมื่อส่งผลให้ต่อเนื่องไปถึง stage ถัดไปครับ คือ stage นะครับของการที่อาจจะเห็นเงินเนี่ย flow เข้าไปสู่ตัวพันธบัตรเงิน flow ดอลลาร์อ่า flow เข้าไปสู่ตัวทองคำนะครับตลาดพันธบัตรผลตอบแทนหรือราคาพันธบัตรปรับตัวขึ้นใช่ไหมครับราคาทองคำขึ้นนะครับผมคิดว่า stage ถัดไป นะก็คือพอดอกเบี้ยมันเริ่ม peak อ่าโอเคครับเรื่องเงินเฟ้อเริ่มลดลงแล้วเนี่ย stage ถัดไปก็คือในส่วนตัวพวกสินทรัพย์ทั้งหลายแหละหรือเป็นพวกสินทรัพย์เสี่ยงครับว่าจะเป็น commodity หรือว่าตลาดหุ้น อาจจะเป็น stage ถัดไปนะครับต่อจากนี้ต่อไปครับเอาเป็นว่าภาพใหญ่นะผมคิดว่ามันอยู่ใกล้ๆแล้วช่วง stage ที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง fund flow นะครับก็คิดว่าคงจะจับตาครับ stage นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นผมคิดว่าคงต้องใช้เวลาครับอาจจะเป็นช่วงมาสักปลายๆปีนี้นะครับแต่คิดว่าตลาดหุ้นนะครับก็คือมันลงมาแล้วล่ะนะซึมซับกับประเด็นเรื่องข่าวร้ายแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีลักษณะโมเมนตัมนะของการฟื้นตัวนะขึ้นไปนะครับคราวนี้ฟื้นตัวขึ้นไปตรงไหนจะเป็นแนวต้านหรือว่าจุดเปลี่ยนนะครับก็ดูจากชาร์ตนะครับผมใส่ตัวเส้น อี เอ็ม เอ ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยเพราะว่ามันมีลักษณะคือค่อนข้างจะเป็น โมเมนตัมหรือว่า indicator ที่ดูแล้วเนี่ยใช้ง่ายนะแล้วก็เวลาตลาดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนเทรนเนี่ยคิดว่าก็มันมีความแม่นยำเหมือนกันนะครับเวลามีการทะลุหรือ breakout หรือมีการ break down ทะลุลงไปเนี่ยโครงสร้างตลาดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรอบที่แล้วก็มันจะเป็นใช้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันหรือ สองร้อย วันเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยนะครับลงยาวเลยนะครับแต่ปัจจุบันคิดว่าไอ้จากเดิมเนี่ยที่มันเคยหลุดลงไปเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนเป็นส่วนของตัวแนวต้านละเราก็สามารถจะใช้พวกเส้น อี เอ็ม เอ เป็นการประเมินทิศทางหรือว่าตัวแนวต้านของตลาดได้นะครับมาดูก่อนนะครับด่านแรกเนี่ยอยู่ตรงเส้นสีเขียวตัวนี้ครับก็ตัวเลขกลมๆครับ พัน หนึ่งพันหกร้อย จุด นะครับแล้วก็ถัดไปก็คือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะจะอยู่ที่หนึ่งหกสามศูนย์นะครับเอาเป็นว่าในรอบนี้นะครับถ้าจะมีการฟื้นตัวขึ้นไปผมคิดว่าคงจะต้องไปเจอด่านแรกก่อนนะก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ครับอ่ะวันนี้ก็ดัชนีล่าสุดอยู่ที่หนึ่งห้าแปดหกนะครับเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า หนึ่งพันหกร้อย นะในสัปดาห์นี้นะจะมันจะขึ้นไปทดสอบหรือแม้กระทั่งจะเบรกได้หรือเปล่าแต่คิดว่าในแง่ตัว Momentum Indicator ที่มันลงมาอยู่ด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าก็มีโอกาสที่เห็นตลาดมีการฟื้นตัวหรือแม้กระทั่งขึ้นไป test นะตรงเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันได้นะครับแต่จุดที่ผมคิดว่าสำคัญกว่าครับก็คือเราจะเลือกหุ้นอย่างไรนะรอบนี้ตลาดหรือมันเม็ดเงิน fund flow เนี่ยจะไปทางไหนนะครับก็มาถึงในส่วนตัวหุ้นนะครับก็จะมาขอรีวิวท่านผู้ชมนะว่าหุ้นที่ผ่านมาครับ ที่เราเลือกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นในฝั่งที่เป็นการอุปโภคบริโภคในประเทศครับพวกไอ้ domestic play นะครับว่าจะเป็นในส่วนตัวกลุ่มค้าปลีกใช่ไหมครับกลุ่มนิคมใช่ไหมครับมีโทษครับมีกลุ่มเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวอย่างเช่นตัวโรงไฟฟ้านะเมื่อวันเมื่อวานก็เลือกกราฟไปนะครับ ตัวการปรับค่า เอฟ ที จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูชาร์ตกันหรือแม้กระทั่งการเทรดตัว เจ เอ็ม ที ที่ราคาลงมาลึกๆนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เลือกไว้นะครับก็ส่วนใหญ่ผมคิดว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ไม่ได้มีตัวไหนที่มีลักษณะการลงไปนะลงแรงหรือว่าหลุดจุดคัดไว้เลยนะ ก็ถือว่ายืนนะครับถือว่ายืนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี โอ นะเมื่อวานนี้ก็โห เลยวันนี้ก็มีชาร์ตนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับหรือแม้กระทั่งตัว Advance นะที่ราคาหุ้นเมื่อวาน นะครับก็คิดว่าโครงสร้างหลักๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เสียเทรนนะครับมันน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะครับจากตัว Advance วันนี้ก็ขึ้นไปขยับขึ้นไป สองร้อยสิบสี่ แล้วนะหรือตัว วา นะครับตัว ดับเบิลยู เอ ที่ราคาหุ้นแหมลงมาถึง สี่บาทสิบ เลยโอ้โหนี้ก็ตีกลับขึ้นไปได้เร็วครับ สี่บาทยี่สิบ แล้วนะลงมาแรงวันสองวันเนี่ยตีกลับขึ้นไปเลยนะครับหรือ ซี พี เอ็น ซึ่งเมื่อวานหุ้นดูจะนิ่งๆหน่อยนะวันนี้ก็เริ่มขยับขึ้นมานะครับอ่ะกราฟนะครับมีเรื่องการปรับค่า เอฟ ที ราคาก็ยังยืนครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นชุดที่แนะนำท่านผู้ชมไปนะครับในสัปดาห์นี้มี เจ เอ็ม ที หน่อยหนึ่งที่ราคาหุ้นวันนี้ยังยังหมอนๆอยู่นะครับลงมาที่โลสี่หกแต่คิดว่าขอลุ้นต่อนะครับถ้ามันยังไม่หลุดตรงจุดคัดที่มองไว้สี่ห้าบาทก็ผมแนะนำเป็นการถือต่อครับอ่ะเรามาเป็นแผนแก้เกมตัวแรกคือตัว Advance นะครับราคาหุ้นเมื่อวานนี้ลงมานะครับแต่เหมือนการลงมานะเรียกว่าเป็นการ throwback แล้วกันนะครับก็คือขึ้นแรงนะทะลุเทรนนะครับแล้วก็แน่นอนครับส่วนใหญ่เวลามีการทะลุเทรนเนี่ยหุ้นก็มักจะคือขาแรกอ่ะคนก็ยังไม่ค่อยมั่นใจมันก็จะมีการพักมีการย่อลงมาแต่คิดว่าเป็นการย่อหรือเป็นการปรับฐานย่อยศัพท์ในเชิงเทคนิคเขาเรียกเป็นการ throwback ครับหลังจากราคามีการ break out ทะลุกรอบทะลุตัวตัวเขาเรียกว่าตัว bullish triangle นะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างละงั้นภาพก็คือว่าต้องมีการฟื้นตัวกลับหรือว่ายืนให้ได้นะครับการปรับฐานย่อยลงมาก็ต้องไม่มีการหลุดโลหรือว่าหลุดแนวรับนะครับในรอบสัปดาห์ลงไปก็ถือว่าวันนี้ดึงกลับมาได้สวยนะครับก็เป็นว่าต้านสองหนึ่งห้านะปัจจุบันผมคิดว่าจ่อๆละนะครับก็มีโอกาสเบรกครับผมคิดว่าไปลุ้นสักประมาณสอง สอง สอง ศูนย์แล้วกันนะครับก็มีอยู่ก็แนะนำนะครับเป็นการถือต่อครับเช่นเดียวกับตัว ซี พี โอ นะซึ่งเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโหก็ volume เนี่ยยังหนาแน่นอยู่นะแล้วเหมือนจะเป็นหุ้นที่โดดเด่นทีเดียวครับราคาก็หกสิบสามสลึงนะครับผมคิดว่าแนวต้านยังมองที่เดิมครับนะตรงบริเวณหกสิบห้าบาทก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสการขึ้นไปทดสอบหรือแม้กระทั่งลุ้นเบรกผ่านได้ไม่ยากราคาตอนนี้ก็เหลือเพียงบาทนิดๆเองนะครับก็คิดว่าถ้าเบรกได้เนี่ยมองถัดไปหกสิบแปดนะครับอันนี้ก็เป็นตัว ซี พี โอ ที่น่าจะมาตามนัดนะครับที่ราคาหุ้นเบรกขึ้นไปนะวันนี้เลือกอะไรครับวันนี้ก็คงจะเป็นหุ้นที่คงจะมาเป็นการรีวิวในพอร์ตนะตัวไหนที่คิดว่าถูกทางคงจะเป็นการถือต่อหรือไปทั้งวางแผนการซื้อเพิ่มได้นะครับแต่วันนี้นะครับนอกจากหุ้นชุดเดิมแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะมีการเพิ่มเติมนะหุ้นเข้ามาในพอร์ตอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวไหนก็วันนี้เรามาติดตามกันนะครับอ่ะมาเริ่มต้นด้วยตัวรีวิวพอร์ตก่อน ซี พี เอ็น แนะนำซื้อไปเมื่อวันที่สิบสี่ครับก็ตัวนี้ราคาหุ้นดูเหมือนยังจะนิ่งๆครับราคาวันนี้หกสิบเจ็ดเมื่อวานปิดหกสิบหกสลึงวันนี้ขยับขึ้นมาได้ดีครับโอเคครับคิดว่า ซี พี เอ็น ยังลุ้นต่อนะครับยังลุ้นต้านก็ใกล้ๆเจ็ดสิบนะครับน่าจะลุ้นได้ส่วนตัวกราฟอ่ะต้องบอกว่าวันนี้เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มโรงไฟฟ้านะแล้วก็มีประเด็นด้วยนะเรื่องเกี่ยวกับตัวการปรับค่า เอฟ ที ลงนะครับวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับในเรื่องมุมมองในเชิงพื้นฐานแต่ว่าถ้าดูจากราคาหุ้นกราฟวันนี้เนี่ยราคาก็ ห้า สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับขยับขึ้นมาเมื่อวานหนึ่งช่องก็ถือว่าราคาหุ้นยืน รู้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะราคาคงจะลุ้นต่อนะครับไปต่อส่วนตัวที่วันนี้เพิ่มเติมมาแล้วกันครับวันนี้ผมขอใส่เข้ามาในพอร์ตเนี่ยก็จะเป็นตัวหุ้นตัว Home Pro นะครับเพราะว่าดูจากตำแหน่งราคาหุ้นคิดว่าราคาคือมันเริ่มยืนได้ละนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือตลาดลงไปหลุด low เนี่ยแต่เหมือนหุ้นตัว Home Pro เนี่ยไม่รู้ลงมาก่อนหรือเปล่านะครับแต่ดูจากสัปดาห์นี้คือมันยืนนะเริ่มเห็นก็คือไม่มีลาม low ใหม่นะครับแล้วก็สัญญาณคือถ้าลองลากเส้นเทรนก็เหมือน ตรงเส้น support ด้วยหรือแนวรับด้วยนะครับตำแหน่ง indicator ก็อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นตัว Home Pro ก็ผมเลยถือว่าราคาตรงนี้ดูน่าสนใจนะครับก็เลยวันนี้ขอ add หุ้นตัว Home Pro เข้ามาในพอร์ตนะครับโดยแผนการเทรดเนี่ยแนวรับจะอยู่ประมาณโซนสิบสามบาทไปปลายครับแล้วก็แนวต้านก็ลุ้นมาสักใกล้ๆสิบหกบาทนะครับอ่ะโอเคครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวประเด็นเรื่องตัวโมเมนตัมตลาดนะครับแล้วเดี๋ยวนี้คงจะมาพูดถึงนะครับในส่วนตัวประเด็นพื้นฐานนะที่วันนี้คงจะพูดถึงกลุ่มไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวโรงโรงพยาบาลครับ healthcare เป็นยังไงนะครับกลุ่มในส่วนตัว utility นะในเรื่องกับตัวการปรับลดค่า เอฟ ที เอ๊ะทำไมถึงปรับลดแล้วมันจะส่งผลกระทบกลุ่มโรงไฟฟ้ายังไงนะครับแล้วก็คงจะมีถ้ามีเวลาเหลือก็จะมีหุ้นเพิ่มเติมอย่างเช่นตัว เอ โอ ที มีการอนุมัติสร้างตัวตัวดอนเมืองเฟสสามแล้วนะครับเอ๊ะตรงนี้อนุมัติแล้วยังไงต่อมุมมองเรายังมีมุมมองเชิงบวกหรือเปล่านะครับก็วันนี้เดี๋ยวคงจะมาคุยกันนะครับอ่ะก่อนที่ไปคุยนะครับภาพเรื่องต่างก็ขออนุญาตนั้นมาทักทายนะครับกับแฟนรายการก่อนนะครับอ่าได้ใจชื้นกันบ้างหรือเปล่าครับตลาดหุ้นที่มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมแต่ละท่านนะครับมองยังไง มีมุมมองหรือว่าอะไรอื่นก็สามารถจะ feedback เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับคุณสุรไกรนะครับโอเคครับยินดีนะครับที่นะครับเข้ามาทักทายนะครับแล้วคุณนิคมอันนี้ก็แฟนรายการประจำสวัสดีครับคุณลิมาดูด้วยนะครับแล้วคุณสุรไกรถามมาเป็นตัวพีโมนะก็ถามมาเป็น ในส่วนของตัวแนวต้านนะครับแนวต้าน อยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมครับอ่าได้ครับอ่าเรามาดูชาร์ตกัน นะฮะ โอเคครับพีโมค่อยๆวันนี้กราฟผม เครื่องดูช้าๆหน่อยอ่ะไม่เป็นไรขึ้นมาละนะครับอ่าโอเคครับโอ้โหราคาลงมาเยอะนะแต่จุดที่มองคือเห็นไหมครับว่ามันมี เขาเรียกเป็นตัวไฮไลท์ข้างล่างเนี่ยมันมีการรีไฮไลท์ก็คือว่าหุ้นอยู่ในเขต oversold นะคือลงมาสามสิบเนี่ยผมจะใส่เซฟไว้หน้าจอว่ามันจะมีไฮไลท์เกิดขึ้นนะครับมันก็เคยลงมา สิบเนี่ยหุ้นก็เด้งนะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับแต่ก็จะเป็นการลงต่อเพราะโครงสร้างหลักๆเหมือนตัวพีโมราคาหุ้นโครงสร้างมันยังเป็นขาลงอยู่รอบนี้เป็นอีกครั้งละนะที่เห็นการลงมาในภาพ oversold คือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสามสิบ นะครับแล้วกำลังมีการฟื้นตัวกลับส่วนใหญ่การฟื้นตัวรอบนี้นะครับถ้าดูจากตำแหน่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณใกล้ๆห้าสิบครับแล้วถ้ามันยังเป็นโครงสร้างที่เป็นขาลงอยู่เนี่ยไอการขึ้นไปตำแหน่งห้าสิบเนี่ยหรือ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบเนี่ยมันจะเริ่มตื้อๆครับมันจะขึ้นไม่ได้ไกลละเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นลักษณะแผนการเทรดนะผมคิดว่าก็จะวางแผนการเล่นเป็นลักษณะการ rebound นะครับก็คือเล่นขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ไปใกล้ๆ ห้าสิบ นะแล้วค่อยหาจังหวะการขาย ผมคิดว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะดึงขึ้นไปนะ โซน band บนก็คือประมาณสักบวก สอง เอส ดี นะจากค่าตัว Standard Deviation นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปตรงประมาณสักบวก สอง เอส ดี เนี่ยมันจะประมาณสองบาทยี่สิบขึ้นไปครับอาจจะได้ถึงประมาณสักโซนสองบาทสามสิบนะก็ขอมองว่าเป็นแนวต้านนะครับตัวนี้จะเล่นยังไงผมคิดว่าก็จะใช้ตัวพวก indicator ประกอบด้วย ส่วนใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยผมก็จะเป็นการเพิ่มเติม volume นะครับเข้ามาช่วยดูช่วยสกรีนนะครับว่าว่าเวลาหุ้นเล็กมาเนี่ย volume ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ volume มันจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีสังเกตนะครับในการเทรดนะครับหุ้นขนาดพวกขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเซตว่าเอ๊ะ volume ของตัว หุ้นตัวนี้นะครับ volume ในช่วงเช้าเป็นยังไงนะมาหรือเปล่ามาสังเกตกันนะครับ volume ช่วงเช้า ดูแล้วเนี่ยครับอันนี้ผ่านมาประมาณสักยี่สิบนาทีนะตลาดเปิดแล้ว volume ดูกลางๆกลางๆนะวันนี้ก็ volume ดูวางอย่างกลางๆก็อาจจะหุ้นอาจจะยังไม่ได้ไม่ถึงกับเป็นลักษณะการขึ้นได้ค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าเหมือนจะ volume ยังยังยังไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นช่วงบ่ายหรือว่าจับตา volume ให้ดีผมคิดว่าก็ลงมาเยอะนะครับมีโอกาสขึ้นไปได้เพียงแต่ว่าจุดที่หุ้นจะขึ้นแรงก็สังเกตตัวปริมาณการซื้อขายนะครับประกอบด้วย โอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องคำถามแล้วก็ท่านผู้ชมที่ถามมานะครับอ่ะวันนี้กลับมานะครับในภาพ ในส่วนตัวกลุ่มธุรกิจหรือภาพ sector ครับ วันนี้ก็อย่างที่เรียน คงจะขอเจาะนะในส่วนตัวกลุ่มโรงพยาบาลนะครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับโรงพยาบาลตอนนี้เป็นยังไงเนี่ยเรามีมุมมองนะต่อกลุ่มนี้ยังไงนะครับเรามีมุมมองครับก็คือในเรื่องกับตัว key หลักแล้วกันนะ key หลักอันแรกก็คือในเรื่องตัวผู้ป่วยชาวต่างชาตินะครับอันนี้จะเป็น key หลักนะต่อพวกในส่วนตัวโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว บี เอช หรือว่า บี ดี เอ็ม เอส นะครับอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็แน่นอนครับว่า ได้นะก็คงจะ มีรายได้จากผู้ป่วยชาวต่างชาตินั่นแหละนะครับที่ช่วงก่อนไปเลยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองจากภาพโดยรวมนะครับเลยมองว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยยังเป็นผู้นำนะในการเติบโตนะของในส่วนตัวรายได้นะครับของผู้ป่วยชาวต่างชาตินะครับแล้วก็เราคิดว่านะครับในปีนี้นะครับน่าจับตาครับมันก็จะมีผู้ป่วยกับชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตัว ซี แอล เอ็ม บี ครับก็คือใกล้เคียงบ้านเรานี่แหละนะครับ ในส่วนของตัวอย่างเช่นทางจีนนี่แล้วก็ตะวันออกกลางเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น ตัว key หลักนะหรือว่าผู้ป่วยชาวต่างชาติ key หลักนะที่เข้ามาเพิ่มเข้ามาก็ทำให้ในแง่ของตัวกำไรนะของตัวกลุ่มนี้เนี่ยยังน่าจะเติบโตต่อครับในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้นะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมที่มีกลุ่มโรงพยาบาลอยู่ผมคิดว่าก็ตรงนี้น่าถือต่อได้นะเพราะราคาหุ้นจริงๆมันลงมาที่ไอโซนกรอบแนวรับด้านล่างแล้วนะครับสำหรับตัวโรงพยาบาลขนาดกลางนะก็ขอแตะไว้หน่อยหนึ่งว่าก็มีการ ปรับนะครับในส่วนของตัว ของตัวเขาเรียกว่าตัว อะไรนะฮะ เขาเรียกประกันนะครับตัวตัว ตัวประกันสังคมอ่ะประกันสังคมนะครับก็มีการปรับราคาขึ้นมาก็น่าส่งผลบวกเหมือนกันนะต่อหุ้นตัว บี ซี เอช นะซึ่งเป็น โรงพยาบาลขนาดกลางนะครับ บี ซี เอส ดูชาร์ตสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงนะฮะ ราคาหุ้นก็ยืนๆครับมีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยวันนี้นะครับแต่คิดว่าโครงสร้างหลักก็เนี่ยครับมีการขึ้นไปนะพักตัวแต่หลักๆก็ลง จริงๆตัวนี้เคยเชียร์ไปด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ถอดออกจากพอร์ตนะครับวันนี้ราคาประมาณ สิบเก้าจุดหก นะก็ขอลุ้นว่าไม่น่า ต่ำกว่าราคาประมาณสัก สิบเก้า ต้นๆแล้วกันนะครับกับตัว บี ซี เอส นะครับอ่ะมาดู sector ถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนตัว sector utility นะหรือว่าโรงไฟฟ้าคิดว่าวันนี้ น่าจะมีประเด็นนะแล้วก็อาจจะมีคำถามท่านผู้ชมด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งตามสื่อต่างๆคงจะมาพูดถึงกันว่า มีการในส่วนของตัวการปรับลดค่า เอฟ ที อ่ะอันนี้ คิดว่ามันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เอ๊ะตัวราคาหุ้นเนี่ยนะมันจะมันจะเป็นในเชิงลบหรือเปล่าอันนี้ขออนุญาตเช็คตัวราคาหุ้นตอนเช้านี้แล้วกันนะทั้งตัว บี กิม จี พี เอส ซี เนี่ยซึ่งเป็นโรงพยาบาลหรือโรงไฟฟ้าตัว เอส พี พี หรือว่าโรงไฟฟ้าขนาดกลางครับมีข่าวนี้เป็นยังไงอ่าราคาหุ้นลงหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับมาดูตัว บี กิม ก่อนเฮ้ยวันนี้ บี กิม ราคาหุ้นไม่ลงนะครับวันนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ สี่สิบ บาทสลึงนะเหมือนจะขึ้นมาสวนขึ้นมาด้วยนะครับมาดู จี พี เอส ซี ครับอ่า จี พี เอส ซี เป็นยังไงนะครับอ่ะนะครับ จริงต้องบอกว่าประเด็นเรื่องตัวการปรับค่า เอฟ ที ลงนะครับก็น่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะกดดันราคาหุ้น นี้แหมราคาหุ้นจริงๆนะไม่ลง จี พี เอส ซี นะครับไม่ลงเท่าไหร่เลยครับนะยืนนะครับ นะครับอ่ะคราวนี้นะครับมีมติอย่างไรนะครับทางกอพอเขามีมติในการปรับค่า เอฟ ที ลงนะครับก็คือจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะจากเดิมที่ประมาณสัก ห้าจุดสามห้า นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะต่ำกว่าที่เราคาดการณ์ จี พี เอส ซี ราคาหุ้นก็ยืนนะครับวันนี้ครับ คราวนี้นะครับมาจากอะไรบ้างที่มีการปรับค่า เอฟ ที ลงเนี่ยครับเรามองว่า จากในส่วนตัวพวกต้นทุนครับก็คือราคาก๊าซเนี่ยที่มันมีการปรับลงเนี่ยนะครับอันนี้ก็ทำให้เราก็เลยมีนโยบายในการปรับค่า เอฟ ที ลงก็คือลงทุกภาคส่วนเลยนะครับทั้งกลุ่มที่เป็นตัว resident residential คือกลุ่มบ้านอยู่อาศัยแล้วก็เป็นพวก non residential ด้วยนะครับอันนี้ก็ทำให้ค่าไฟเนี่ยไม่มีการปรับตัวลงนะครับวันนี้เรามองว่ายังไงบ้างสมมติว่าถ้ามองเคสแบบนี้ทุกคนบอกเอ๊ะค่าไฟลงมันทำให้กำไรของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันลงด้วยหรือเปล่านะครับแต่ลืมนะครับว่าการปรับค่า เอฟ ที มันมาต้นราคาก๊าซซึ่งเป็นต้นทุนในการผลิตไฟเนี่ยมันลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนก้อนนี้ก็ลงด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าถ้ามันออฟเซ็ตกันแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันทำให้กำไรเป็นยังไงเราก็ยังมองว่ากำไรของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันยังน่าจะออกมาเป็นตัวเลขที่คือโตอยู่ก็คือมีกำไรแหละนะครับแล้วก็น่าจะโตต่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้วันนี้ ราคาหุ้นเหมือนจะสะท้อนนะครับคือไม่ได้ลงเลยนะถึงแม้จะมีการปรับค่า เอฟ ที เนี่ยทั้งราคาหุ้น จี พี เอส ซี แล้วก็ บี กิม เนี่ยยืนนะครับวันนี้อย่าง บี กิม อ่าตัว จี พี เอส ซี วันนี้ก็บวกขึ้นมา มาด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับอันนี้ผมขอแถมอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ทีแล้วกันนะก็หลังๆรู้สึกว่า volume มันเริ่มขยับขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับหลังจากที่ราคามันโพะลงมานะถึงประมาณต่ำกว่าเจ็ดสิบบาทเองตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบละนะครับก็มีข่าวว่าเขามีการอนุมัตินะครับสร้างตัวตัวดอนเมืองเฟสสามเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ถามว่าเป็นยังไงอันนี้เซอร์ไพรส์หรือเปล่านักวิเคราะห์เราบอกว่าอันนี้จริงๆเนี่ยอยู่ในโมเดลเขาอยู่แล้วนะครับไอตัวดอนเมืองเฟสสามเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นส่วนของตัวการต่อขยายผ่านเชื่อม นะครับอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าหลุมจอดนะตรงนี้เขามีการขยายเพิ่มเติมหรือว่ามีการต่อเติมเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ในแง่คือจะรองรับนะกับในส่วนตัวไฟเครื่องบินเนี่ยที่มันจะมีการเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คิดว่าจะเริ่มใช้งานได้ในช่วงปี สองพันสามสิบ นะครับอันนี้ก็ทำให้ภาพโดยรวมน่าจะดีขึ้นก็ต้องบอกว่าก็ใช้ในเรื่องส่วนของตัวกระแสเงินสดใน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 บริษัทแหละครับก็ไม่ได้ไปกู้อะไรมากมายก็ก็เป็นปัจจัยในเชิงบวกต่อหุ้นตัว เอ โอ ที นั่นเองครับ อ่านะครับอ่ามีคำถามนะครับท่านผู้ชมนะถามมาคุณสุรไกรครับยินดีครับคุณเอครับสวัสดีครับคุณต้นแล้วก็คุณอ่าสุ สุสุวัฒน์พงษ์ใช่ไหมครับอ่าถ้าอ่านชื่อผิดไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้ครับก็มาโดยสรุปแล้วกันนะครับผมคิดว่าตอนนี้เหมือนตลาดก็มันมีความชัดเจนนะในเรื่องกับเทรนด์ดอกเบี้ยละนะครับแล้วก็ภาพเศรษฐกิจจริงๆในต่างประเทศเขาอาจจะมีการปรับนะ จี ดี พี ลงแต่ผมคิดว่าภาพโดยรวมเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยจริงๆผมคิดว่าน่าติดตามครับเพราะว่าเราน่าจะได้เห็นภาพของการเติบโตต่อนะครับเมื่อวานเรามีตัว paper บทวิเคราะห์ตัว market strategy ไปแล้วนะครับว่ามันจะเป็นในส่วนตัว จี ดี พี หรือแม้กระทั่งพวกในส่วนตัวงบนะครับไตรมาสหนึ่งนี้ข้างหน้านะครับกลุ่มไหนบ้างที่น่าสนใจก็คงจะยังวนอยู่ในกลุ่มที่เป็น domestic play แหละครับค้าปลีกท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับว่านิคมก็น่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจในรอบนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็เป็นประเด็นทั้งหมดนะครับที่วันนี้นะครับนำมาฝากทุกท่านนะครับจริงๆมีรายละเอียดเยอะนะครับท่านผู้ชม สามารถนะครับเข้าไปอ่านในบทวิเคราะห์ได้นะครับผ่านทางช่องทางเอ่อ Wealth Connect เนี่ยเราก็จะมี มีการโพสต์นะพวกรายละเอียดต่างๆหรือว่ากระทั่งถ้ามีปัจจัยอะไรที่มันเป็นปัจจัย alert เกิดขึ้นในช่วงเทรดครับอย่างเช่นหุ้นบางตัวลงแรงเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถ้าผมได้ข่าวมาก็จะไปโพสต์แล้วก็รวมถึงตัวมุมมองทางนักวิเคราะห์เราด้วยนะครับก็จะเป็นการโพสต์ขึ้นไปแบบเอ๊ะถ้ามันมีหุ้นที่มันมีปัญหาหรือมีประเด็นนะครับก็ก็สามารถจะเข้าไปอ่านได้ผ่านทางช่องทางใน Wealth Connect นั่นเองครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมแล้วก็ ทีมงานโอ้โหเดี๋ยวครับมาอีกท่านหนึ่งบอกคุณคุณเจนี่บอกว่ากราฟแนวโน้มเป็นยังไงโอเคครับกราฟก็เชียร์ครับนะครับโรงไฟฟ้าผมคิดว่ารอบนี้นะยังใช้ได้ครับก็ก็แนะนำต่อครับยังคงแนะนำต่อเมื่อวานก็เชียร์ไปวันนี้ก็ยัง เชียร์ต่อครับนะก็ยังอยู่ใน paper อยู่ครับเป็นหุ้น top pick ของเราครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า อ่าไม่ใช่ครับสัปดาห์โทษครับพรุ่งนี้วันศุกร์นะยังยังไม่จบสัปดาห์ครับพรุ่งนี้วันศุกร์เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการ Stock Signal นะครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่ แล้วก็หลายๆท่านนะครับกล่าวมาเข้ามาทักทายกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยครับแล้วเดี๋ยวนี้ครับเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ